สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พบกับรายการเปิดดาวรู้ทันดวงค่ะ และในวันนี้นะคะ ก็พบกับลูกตาลนะคะ และก็ท่านอาจารย์กฤษณะภูสิทธ์อุดมค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มาพบกันทุกเดือนนะครับ ทุกเดือนเลยต่อไปนี้ แล้ววันนี้แฟนๆรายการที่ชมอยู่นะครับ อาจจะสงสัยว่าเอ๊ะน้องลูกตาลเป็นใคร แล้วรูปแบบรายการเปลี่ยนไปนะครับ ก็คืออย่างนี้ เนื่องจากว่าพอเราออกเทปไปสัก2เทปเนี่ยก็มีคนติดต่อกันเข้ามานะครับ เยอะมากเลย แล้วก็สนใจว่าอยากได้องค์ความรู้ด้วย อยากรู้เรื่องโหราศาสตร์ด้วย เพราะบางทีพูดไปอย่างเดียว อยากรู้ที่มาที่ไปว่ามันเป็นยังไงนะครับ วันนี้เราก็เลยมีการปรับเปลี่ยนรูปแบบรายการนะครับ แล้วก็ได้น้องลูกตาลนะครับ เรียกว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องดวงอีกคนหนึ่งคือบ้าดวงนะดูดวงมาตลอดชีวิตดูดวงมา 20 ปีนะครับ ดูมาแล้วทั่วโลกทั่วประเทศอะไรอย่างเงี้ยนะครับฉะนั้นวัน่นี้ก็รูปแบบรายการเนี่ยก็จะเน้นในเรื่องของการให้ความรู้นะครับ
ใช
รูปแบบการ เรียกว่าเรียนรู้โหราศาสตร์ไปในตัวด้วยนะครับ ใครที่เป็นแฟนรายการเราเนี่ยดูไปเรื่อยๆเนี่ยคราวนี้จะดูดวงตัวเองได้ด้วยนะ แล้วเหมือนเดิมนะครับ ใครที่ยังไม่รู้ว่าราศีอะไร นะยังไม่รู้ว่าตัวเองราศีอะไรนะไม่ใช่ดูแค่เดือนเกิดอย่างเดียวนะมันต้องใช้วันเดือนปีเวลาเกิดนะครับ ตรงนี้รายการของเราเนี่ยก็จะดูให้ฟรีนะครับ ใครที่ยังไม่รู้นะว่าราศีอะไรหรือยังไม่มั่นใจนะครับ ให้ add ไลน์ได้เลยนะ add ไลน์ Open Down นะครับ Line Official เนี่ยนะครับ OPEN DAO อย่าลืมใส่เครื่องหมาย at ด้วยนะครับ at Open Down แล้วก็ส่งกันเข้ามานะครับ ส่งวันเดือนปีเวลาเกิดนะครับ ส่งกันเข้ามาได้ เดี๋ยวน้องลูกตาลเนี่ยเขาจะเป็นคนดูแลให้ แต่เรามีกติกานิดนึงนะกติกาของเราเป็นยังไงครับน้องลูกตาล
ขั้นแรกนะคะก็อย่าลืมเลยกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็แคปภาพที่หน้าเฟซตัวเองนะคะส่งมาที่ทางไลน์ใช่
แชร์ไปที่ Facebook นะครับแล้วก็แคปภาพมาส่งมาที่
ค่ะ
LINE แอดพร้อมกับ
ส่ง
คำถาม
วันเดือนปีเกิดด้วยแล้วก็
วันเดือนปีเกิด
มีคำถามหนึ่งคำถามที่อยากรู้ที่สุดนะคะ
เนื่องจากว่าผมเนี่ยไม่ได้ดูดวงให้กับบุคคลทั่วไปนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นลูกค้าที่เป็นนักธุรกิจเข้ามาเนี่ย อันนี้ก็เลยจะดูดวงให้ฟรีกับแฟนๆรายการเท่านั้นนะครับ แต่ให้ตั้งคนละหนึ่งคำถามพอ
ใช
นะเนื่องจากว่าคิวจะค่อนข้างแน่นมากนี่ลูกตาลเป็นคนจัดคิวนะครับ
่ ใช่ค่ะ
ถ้าจัดผิดนี่ก็
จัดคิวแน่นมากเลย
ต้องโดนลงโทษด้วยนะฮะ
<laughs>
<laughs> วันนี้นะครับเราก็จะมาดูดวงประจำเดือนพฤษภาคม 2562 นะครับ ให้แต่ละราศีเลย ซึ่งในเดือนพฤษภาคมนี้นะครับ เป็นเดือนที่มีการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างเยอะ เนื่องจากมีดาวย้ายนะครับ หลายดวงเลย โดยที่มีตั้งแต่วันที่ 7 พฤษภานะครับ เรียกว่ามีพระอังคารเนี่ยย้ายวันที่ 7 พฤษภานะครับ เสร็จแล้วก็จะมี พระพุธเสริฐนี่คือเรียกว่าการเคลื่อนที่อย่างรวดเร็วนะครับเสริฐในวันที่13นะครับแล้วก็จะมีพระอาทิตย์นะครับย้ายวันที่15พฤษภานะแล้วก็ยังมีพระศุกร์เสริฐเหมือนกันวันที่12พฤษภาและปลายเดือนนะครับก็ยังมีพระพฤหัสนะครับ จริงๆเริ่มพักตั้งแต่ประมาณสักวันที่8วันที่9นะครับ พักข้ามราศีมาเลยนะจนถึงปลายเดือนก็จะย้ายราศีมาอยู่ที่ราศีพิจิกฉะนั้นเดือนพฤษภาเนี่ยนะครับเป็นเดือนที่มีการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างมากนะครับหลายคนก็มีเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่ดีบางคนก็อาจจะเปลี่ยนแปลงไปทิศทางที่ไม่ค่อยดีนักนะครับแต่ไม่ต้องตกใจนะเนื่องจากว่าการดูดวงเนี่ยเราดูเป็นแนวโน้มนะครับของตัวเรานะมันยังไม่ใช่การเฉพาะเจาะจงนะครับเพราะการเฉพาะเจาะจงเนี่ยมันต้องดูผูกดวงวางลัคนาเลยว่าราศีอะไรกันแน่แล้วมีดาวเดิมในราศีเมษเป็นอะไรมีผลอย่างไรนะครับอันนี้เป็นดูภาพรวมก่อนพอดูภาพรวมแล้วถ้าดีเราก็ขยันส่งเสริมเลยมันก็ดีเลยนะถ้าดูแล้วไม่ค่อยดี
ก็ให้ระวังไว้
ก็ เตรียมการแก้ไขวางแผนล่วงหน้าอย่างนี้นะครับอันนี้ก็เรียกว่าเป็นการดูเพื่อบันเทิง
ประมาณนั้นเตรียมการ วางแผน อืม
คลายเครียดนะดูสบายคลายเครียดไม่ต้องคิดมากนะเอาวันนี้เราก็มาให้องค์ความรู้กันด้วยนะคราวนี้เดี๋ยวมาเริ่มกันเลย
ใช่
ราศีตุลนะครับราศีตุล ใครที่เป็นลัคนาราศีตุลนะครับก็มาดูกันภาพรวม อันนี้อาจจะมีความต่อเนื่องตั้งแต่จากเดือนเมษามานะครับเพราะว่าก่อนที่พระอังคารจะย้ายเนี่ยพระอังคารจะอยู่นี่นะครับอยู่ในเรือนมรณะ ปัตตนิมรณะนะครับหรือกระดุมพระมรณะอาจจะเนี่ย คือปัตตนิมรณะก็คือช่วงต้นเดือนเนี่ยนะครับของเดือนพฤษภาเนี่ยครับ อาจจะอยู่กันคนละที่คนละทางหรือมีเหตุให้ต้องเดินทางไปกันอยู่คนละที่นะมีเหตุที่ต้องแยกย้ายนะครับนะก็เจ้าตัวก็อาจจะโหยหานะความรักอะไรต่างๆนานาโหยหาคู่ของเรานะครับตรงนี้อาจจะมีเหตุให้เดินทางนะขยับปรับเปลี่ยนกันไปแต่พอเป็นเดือนพฤษภาพระอังคารย้ายมานี่นะครับพระอังคารเนี่ยเป็นเจ้าเรือนนี่นะครับกระดุมพระมาเป็นสุภะนะแล้วก็ปัตตนิมาเป็นสุภะอันเนี้ยพอหลังจากพระอังคารย้ายวันที่7เนี่ย เงินสดโทรสั่งได้ ดีไหมอันนี้
ดีเลยค่ะ
นะเงินสดโทรสั่งได้นะฮะก็คือเรียกว่าคู่เราเนี่ยจะมาสนับสนุนนะครับมีความสุขกันมากขึ้นนะการเงินก็ดีนะครับเนี่ยเพราะกระดุมพระมาเป็นสุภะแล้วนะการเงินก็จะดีขึ้นมีโอกาสได้เงินหลายทางนะครับใครมีอาชีพพิเศษงานเสริมงานพิเศษงานอะไรต่างๆก็มีความประสบความสำเร็จได้ดีนะครับแล้วก็ การใช้จ่ายเนี่ยก็อาจจะใช้จ่ายไปกับกิเลสของตัวเองอยากได้นู่นอยากได้นี่อยากทำหน้าอยากฉีดโบท็อกซ์ทำนู่นนี่นั่น
เป็นแบบฟุ่มเฟือยไปเลยไหม
อะไรเงี้ยก็เรียกว่าจะดีขึ้นนะครับแล้วก็มีโอกาสได้จับจ่ายใช้สอยตามกิเลสของตัวเองนะสนุกสนานกันไป
ใช้เงินสนุกสนานไปเลย
ใช้เงินสนุกสนานกันได้นะการงานเป็นยังไงการงานนะครับ ตัวการงานก็คือนี่อยู่นี่ การงานโปรเจกต์ต่างๆที่จะลงทุนนะครับมาเป็นสุภะด้วยคือจากเดิมเนี่ยจากเมษาเนี่ย อาจจะมีการชะลอโปรเจกต์อะไรบางอย่างที่เคยคิดเอาไว้นะครับพอคิดไว้อาจจะชะลออาจจะล้มเลิกอาจจะเลิกทำหรือคิดชะลอโปรเจกต์นู่นนี่นั่นแต่พอเดือนพฤษภา นะครับมีโอกาสดึงโปรเจกต์กลับมาคุ้นคิดใหม่วางแผนใหม่เดินหน้ากันใหม่นะครับแต่การครั้งนี้ให้คิดดีๆนะครับวางแผนนะวางแผนจะได้เดินทางนะครับเนี่ยอันนี้ คือมีพระเกศมาทับตนุด้วย อาจจะได้เดินทางไปสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะ
อืม
ไปไหว้พระไปเจอพระไปเจอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไปอะไรต่างๆนานานะครับเนี่ยไปกับแฟนไปกับคู่รักคู่หุ้นส่วนคู่โปรเจกต์หรืออะไรต่างๆมีโอกาสได้ไปนะครับแล้วไปแล้วดีไหมดูนะครับไปแล้วดีไหมนี่ลาภะเป็นมรณะนะครับแล้วก็วินาศเป็นมรณะ คือตรงนี้นะ งานดีสำเร็จดีการเดินทางในครั้งนี้มีโอกาสนะได้ความสำเร็จกลับมาด้วยนะถ้ายิ่งถ้าเป็นเรื่องงานเป็นเรื่องโปรเจกต์เป็นอะไรต่างๆไปเจรจาไปคุยนะครับมีโอกาสสำเร็จได้ดี
อันนี้ดีแค่ไหนคะอาจารย์
นะครับ อันนี้ก็ดีดีในระดับดีมากนะสมปรารถนาแล้วกันเป็นลักษณะ
อืม ยอดเลยอยากอยู่ราศีนี้จังเลย
สมปรารถนา
เปลี่ยนราศีได้ไหมเนี่ย
อ๋ออยากเปลี่ยนราศีอีกแล้วนะ
ใช่เอาอีก
ลูกตาลนี่จะเปลี่ยนหลายราศีเหลือเกินนะครับอันไหนดีเอากับเขาด้วยนะ
อยากได้ <laughs> ชอบชอบ ใช่เลย
ชอบสิ่งศักดิ์สิทธิ์นี่ไงอันนี้ พระเกศจะย้ายมาทับตนุนะครับเนี่ยมีโอกาสได้เจอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไปบนบานศาลกล่าวไปไหว้ไปบูชาไปอะไรมีโอกาสสำเร็จได้นะครับอันนี้ภาพรวมก็ดีนะครับของราศีตุลนะโปรเจกต์อะไรก็ขับเคลื่อนนะการเดินทางก็ดีนะน่าอิจฉาใช่ไหม
น่าอิจฉามาก ใช
อิจฉาที่เขาดีทุกคนนะครับลูกตาล
่ ใช่
แล้วก็ได้เงินไปใช้ในกิเลสส่วนตัวนะครับอยากได้อะไรซื้อนะครับอันนี้ก็ภาพรวมของราศีตุลนะใครที่เหมือนเดิมนะครับอยากดูดวงนะครับดูฟรีนะกับรายการเปิดดาวรู้ทันดวง ส่งวันเดือนปีเกิดนะครับเวลาเกิดด้วยแต่ต้องมีกติกาเหมือนเดิมกติกาต้องทำยังไง
แล้วก็เวลาด้วย ก็คือกดไลค์กดแชร์แคปภาพ
ที่แชร์ไปเนาะ
ผ่าน ที่ Facebook
ส่งมาที่ Line
Open Down นะคะ
Open Down แอดอย่าลืมใส่แอดนะครับแอด Line OPENDAO ส่งเข้ามาแล้วเลือกคำถามมาเลยนะครับเพราะธรรมดาอย่างที่บอกผมไม่ได้ดูดวงให้บุคคลทั่วไปนะครับแต่อันนี้จะให้ดูให้แฟนๆรายการ เอาคำถามที่อยากจะเจาะลึกมาเลยผมจะดูให้อย่างละเอียดนะครับส่งกันเข้ามาได้ใครที่อยากจะดูดวงนะครับ ส่งวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดนะครับ add ไลน์ Open Down OPENDAO นะส่งเข้ามาแต่เรามีกติกาง่ายๆ
ก็คือกดไลค์กดแชร์นะคะ
นะ
แล้วก็แคปภาพมาที่ LINE แอดของเรานะคะ แล้วก็เลือกคำถามหนึ่งคำถามเลยที่อยากรู้ที่สุดนะคะ
เลือกคำถามมาเดี๋ยวผมจะดูแบบละเอียดยิบให้เลยว่าพื้นชะตาเป็นยังไงเพราะอันนี้มันเป็นภาพรวมนะครับเป็นภาพรวมเป็นแนวโน้มอะไรดีเอาไปใช้อะไรที่รู้สึกไม่ดีก็ไปเตรียมการแก้ไขไว้นะครับ
ใช่ วางแผนเนาะ
วันนี้ก็เป็นการพยากรณ์นะครับประจำเดือนพฤษภาคม 2562 นะครับแล้วเดี๋ยวเทปต่อไปจะมีอะไรเราจะมีการดูดวงของคนที่สนใจส่งกันเข้ามานะครับส่งเข้ามาเพราะผมเองไม่ได้ดูดวงให้บุคคลทั่วไปนะครับก็จะดูให้ลูกค้าที่เป็นมาปรึกษาธุรกิจอะไรต่างๆแต่ถ้าเป็นแฟนรายการจะดูให้ฟรีเลยนะครับ
ฟรีเลยนะคะ
แล้วเราก็จะมี on air กันวันที่10วันที่20วันที่30อย่างเงี้ยนะครับก็ติดตามดูกันว่าใครที่ส่งเข้ามาแล้วเดี๋ยวผมจะมาดูดวงสดๆในรายการให้เลยให้ติดตามกัน
ทุกๆเดือน ใช่เดี๋ยวตาลจะเช็คอีกทีหนึ่งว่าใครได้ส่งอะไรเข้ามากันบ้างนะคะ
โอเคอย่าลืมทำตามกติกานะครับเพราะว่าถ้าไม่ตามกติกาลูกตาลลบทิ้งหมด
ใช่เลย
นะ
จะไล่ลบทีละคนทีละคนเลยนะคะ
โอเคก็อย่าลืมติดตามชมกันนะครับทุกวันที่10 20 30แล้วผมก็จะมาดูดวงให้แต่ละคนนะครับในรายการเลยคนที่ส่งเข้ามาก็จะมาดูดวงเจาะลึกแบบพิเศษนะครับและอย่าลืมติดตามชมกันให้ได้นะครับใครที่เป็นแฟนรายการติดตามชมว่าคลิปหน้าเราจะดูดวงอะไรดูเรื่องของใครนะครับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่รับชมสวัสดีครับ สวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe เพื่อติดตามช่องของเรา กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเรา กดกระดิ่งเพื่อรับองค์ความรู้ข่าวสารใหม่ๆ กดแชร์เพื่อมอบองค์ความรู้ใหม่ๆให้กับเพื่อนๆของคุณ สำหรับท่านใดที่ชื่นชอบและสนใจ สามารถติดตามและเพิ่มเติมข้อมูลได้ที่เว็บไซต์ smetraining.net หรือผ่านช่องทาง YouTube SME Training หรือ Facebook SME Training ขอบคุณที่ติดตามรับชม ขอบคุณครับ